ASEAN. I am in ASEAN. I am in ASEAN. I am in ASEAN. I'm in ASEAN. I am in ASEAN. I am in ASEAN. ถึงกันแล้วคุณซุนครับครับ,รบเดี๋ยวก่อนที่เราเห็นอยู่ด้านหลังของเรานี่คืออะไรเอ่ยผมว่าน่าจะเป็นมัสยิดนะครับเป็นมัสยิดแ,แต่ผมว่าไม่รู้มันคือมัสยิดแบบไหนเหมือนกันมีหลายแบบมันมีหลายแบบแต่ว่าเราดูนี่มัสยิดนี่น่าจะโออาโอทางมากเลยแต่นี่ก็ถือว่าเราสองคนได้มาถึงประเทศบูรูไนแล้วใช่ประเทศที่มีการค้าขายน้ํามันแล้วก็ผลิตน้ํามันอันดับ3ของโลกเลยใช่ไหมครับครับจะว่าไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้ผมดูประวัติของประเทศบูรูไน ประชากรที่นี่มีแค่4ี่แสนคนเท่านั้นเองถือว่าน้อยมากนะสี่แสนคนน้อยมากครับเพราะว่ากรุงเทพมหานครนี่ก็ประมาณสิบล้านขึ้นแล้วครูซุนเคยมาบรูไนไหมนี่ครั้งแรกเลยครับแล้วคุณกิฟต์ะครับผมก็เป็นครั้งแรกแสดงว่าเราเเพิ่งเพิ่งเพิ่งลงเครื่องแล้วก็มาที่นี่เลยแน่นอนเราอยากจะมาเห็นวัฒนธรรมของคนที่นี่กันแล้วก็การใช้ชีวิตของเขาครับ แล้วก็อีกสิ่งที่สําคัญน่าจะเป็นอะไรครับคุณเจฟคือวันนี้อย่างที่บอกว่านอกจากเราจะมาท่องเที่ยวบรูนไนมาศึกษาแต่ละด้านของประเทศบูนไนแล้วเนี่ยวันนี้ยังมีภารกิจมิชชั่นที่ให้ครูซุนกับผมเนี่ยได้ทําร่วมกันด้วยพอมีมิชชั่นผมก็ศึกษากันเลยว่าประเทศนี้เขาคุยกันภาษาอะไรเขาใช้ภาษามาเลยูเขาใช้ภาษามาเลยูแันั้นเข้าทางผมเลยเาาแล้วก็ม,มีภาษาอังกฤษ สครูซุนได้ไหมภาษาอังกฤษผมได้นิดหน่อยแต่ว่าผมได้ภาษามาลายูแลวคุณคลิบเราได้ไหมภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษก็ได้นิดหน่อยพอเอาตัวรออได้แล้วว่าแสดงว่าเรามาช่วยกันเดี๋ยววันนี้เราภารกิจที่จะเกิดขึ้นในประเทศบูนไนผมกับครูซุนเนี่ยจะต้องเป็นช่วยกันใช่ฝ่าฟันภารกิจไปให้ได้แต่ผมไม่รู้ว่าภารกิจนั้นคืออะไรอยากโลแล้วใช่ไหมครับภารกิจคืออะไรอยากรู้แล้วครับอยากรู้แล้วครับงั้นพบกับคนคนหนึ่งครับัลโหล Selamat datang ke negara Brunei Darussalam. Yeah. Welcome to Brunei Darussalam. Oke. Okay. My name is Zainal. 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 My name is Gift. Gift. Nice to know you. Okay. My name is Zulkifli. So, senang mengetahui anda. Yeah. Baik, uh, adakah anda bersedia untuk menerima misi anda? Are you ready to receive your mission today? Oke. Okay. What is this? Oh. You know what is this? Uh. Flower. Ah, this is flower. This is Simpor flower oh, of Brunei. Brunei, yeah. This is Brunei national flower which is called the Simpor. Oh. Simpor. Yes. Open the first leaf. There are five leaves, but I want you to open the first leaf. Number satu. Which this is one? This one. And this uh, one. This one. Open it. Yes. Please. <bord Safe> <bras> Brunei is, is, is in Islamic country. So the first thing you have to know is the region of Islam. And this is the symbol of Islam. So the name of this mosque is Jami Asri Hassanil Bolkiah. This is one of the biggest mosques in Brunei Darussalam. And later on I want you to walk around and I want you to count how many yellow domes are there around the mosque. Okay, one, two, three, four, five, i Not yet. Later on, I want you to count all, and then after that, you will come and tell me how many, and then I will give you the correct answer at the end of. Okay. Okay. Create mission. Let's go. เรามาถึงแล้วใช่ไหมครับครับคือเท่าที่ดูเราดูจากด้านนอกแล้วเนี่ยก็เห็นความยิ่งใหญ่ตามภาพที่เราได้เห็นนี่นะฮะเป็นสถานที่ที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่ใหญ่มากๆเลยจริงๆครับ เราดูความอลังการงานสร้างของการสร้างของเขาแล้วก็บ่งบอกได้ถึงวัฒนธรรมแล้วก็ความเป็นมุสลิมอย่างแท้จริงเลยนะครับเท่านผู้ชมทีนี่ที่นี่ละมาวานะบวชอันนี้ด้บวช pada tahun 1988. อ๋อสมมติสมบูรณ์การ์ดีขบถูอานขบอัลฮุลี His Majesty's birthday. Puti Puti Six birthday. Uh, it was officially open. 1988 so this uh, most belong to His Majesty and he give it to the people of Brunei Darussalam ท่าที่เราเห็นตรงนี้มันเป็นแต่ละแผ่นเล็กๆติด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 ,ตดแล้วกว่าจะยานแนวนะีนะเห็นดูนี่แล้วดูความสูงมันเยอะผมรู้แล้วทำไมมันเจ็ดปี นนผ,มผมว่าแค่ต้นนี้ต้นเดียวผมว่าก็ต้องมี3 <c oughs> เดือนน่ะสองสาเดือนน่ะนี่คือลองลองคิดดูจินตนาการต้องต่อนั่งร้านใช่ปะจริงครับจริงต่อนั่งร้านแล้วก็เอาโบเศตแปะไปแปะแปะให้เป็นรูปร่าง<อ>ด้วยนะแปะเป็นลายด้วยนะห้ามมู่ดด้วยนะเนี่ยเป็นลายเป็นสีสันวดลายของเขาโอ้โหแต่คือปัญหาใหญ่มากอะ่ะ Masjid ini untuk sembahyang sekarang a uh, untuk pelajar, untuk uh, buat lain-lain lagi. Masjid ni untuk sembahyang harian. Oh, oh harian. Ya, harian setiap waktu oh. uh, digunakan oleh umat Islam di Brunei yeah. untuk mengerjakan solat. Oh. Dan setiap hari Jumaat untuk solat Jumaat. Oh. Dan kalau Jumaat masjid ini akan penuh. Oh. Uh, isu penuh masjid ini adalah lebih daripada 5000 orang. Oh. Pada, pada satu masa. โดยปกติเขาจะละหมาดวันหนึ่งห้าเวลาใช่ไหมครับ,รบก็ทุกเวลาแต่มีคนมาละหมาดแล้วโดยเฉพาะวันศุกร์เนี่ยจะมีคนมาละหมาดเต็มเลย 5, ห้าพันกว่าคนคนในบรรดาเสรีเบกาวานเนี่ย 5, ห้าพันกว่าคนจะมาที่นี่แต่วันศุกร์นี้ในศาสนาอิสลามคือวันที่สําคัญที่สุดในสัปดาห์อ่าแล้วก็คนจะมารวมตัวกันเพื่อทําการละหมาดต,ตอนอ่าประมาณเที่ยงเที่ยงอ่าเขาเรียกวันยุมะอัดอ่าเนี่ยค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างอ่าเออเกืรบจะสมุนไวนี้ว่าปะอุตโตบาวะ Harga saya kurang pasti mungkin lebih 100 juta. Oh, 100 juta. Sebab no? ini masjidnya besar, 100 juta Brunei. Oh, uh, tetapi kuasan dia besar, 22 ikar. 22 acres is the area and uh, all the material inside uh, from marble okay. and that's why they are quite expensive. 2,500ล้าน baht. Ini mula kha kong sini. Saya wala sang 7 pi. Saya 7 pi. Wasudu, lalu wasudu, yang dia sang ni. kau nak macam mana dia punya ini macam-macam daripada Itali ada oh, daripada Malaysia pun ada oh, Itali apa punya apa marble ni oh. dia punya marble slab Itali ni nah ada Indonesia oh, dan daripada Malaysia pun ada juga oh, ah Itali Malaysia yeah. yeah. patu ah uh, mungkin ada lain-lain sebab di dalam macam-macam lagi tu dia punya chandeliers dia dia punya tempat uduk dia tempat hmm. ambil air sembahyang hmm. jadi mungkin berbagai negara lah kita hmm. uh, order คุณกิฟเคยสังเกตไหมครับว่าส่วนใหญ่ในการสร้างมัสยิดเนี่ยเขาจะมีการปลูกพืชที่เป็นหลักๆพืชที่โดดเด่นในบริเวณมัสยิดซะส่วนใหญ่ถ้าลองสังเกตตามมัสยิดที่สําคัญสําคัญเขาจะมีต้นหนึ่งต้นที่เขาส่วนใหญ่เขาจะชอบปลูกกันมากเลยต้นปาล์มต้นเนี่ยต้นปาล์มปาล์มเต็มไปหมดเลย 23, 4, 45, 1ิบ1องสิบเฉพาะด้านที่เราเห็นเนี่ย16แล้วฝั่งที่เราเห็นฝั่งนี้17 <10. S 2> นี่แล้วยังไม่นับฝั่งนู้นอีกอ่แค่ตรงบริเวณตรงกลางที่เราเห็นนี่นะครับต้องมี20กว่า30อะอกกแสดงว่าทั้งหมดเนี่ยต้องมี30ใช่ยังไม่นับโอ้โหสีทองที่ผมจะต้องนับอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวครูรอเดี๋ยวนะผมเท่าที่ผมฟังคุณไซมอนมาแล้วเนี่ยผมจะต้องไปนับอะไรที่มันไปเกี่ยวข้องกับสีทอง1 2 3 4 5 6 7 8สาม The Sultan Omar Ali Saifuddien Mosque. Mm -hmm. Oh, and it is one of the most beautiful mosques. One of the most beautiful most in Southeast Asia. Oh. in South in, East in South Asia. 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 And if you look at the mosque in uh, the India, there, the Taj Mahal. Yeah, Taj Mahal. It looks like Taj Mahal, but oh. it's quite different. Oh, mm -hmm. um, yeah. mini Taj Mahal, Mini ah. Taj Mahal. Okay. Since it is time to pray, let us go inside and let us pray together. ครูตอนนี้คือทําอะไรครับเนี่ยอ๋อผมกําลังเอาน้ําละหมาดครับเขาเรียกว่าอุดุครับอุดุก็คือพิธีกรรมของมุสลิมก็คือการที่จะละหมาดหรือว่าการเข้าเฝ้าพระเจ้าเนี่ยเราก็ต้องมาชำระร่างกายทุกส่วนเพื่อให้มันสะอาด,ออาดราละหมาดเดี๋ยวคุณคิดตามผมมาถึงผมจะทําการละหมาดเพื่อนมัสกการ์ตผู้เป็นเจ้าของผมครับสิ่งที่อิสลามเน้นคือความสะอาด เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าทุกกิจกรรมนั้นจะต้องเน้นความสะอาดครั้งแรกที่เข้ามาในมันสยิดนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของผมเลยความรู้สึกแรกที่เข้ามาเป็นเป็นเหมือนกับมัสยิดแรกที่เราชมได,ได้ได้แต่ภายนอกอคือเข้ามาแล้วรู้สึกแบบสบายใจมันมันมันเหมือนทุกอย่างจะเงียบสงบแล้วมันทำให้เรามีสมาธิ ในการนำํำนึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ย mm hmm. ก็คือเรา, mm hmm. เ,ราเราต้องอยู่ในใน,ในความสงบ mm hmm. เหมือนกับที่เราไปปฏิบัติจิตนะฮะ mm hmm. ั้งสมาธิ mm hmm. เราก็ต้อง, mm hmm. งเออนิ่งเหมือนกันนี้ก็เช่นกันสนถะ mm hmm. านที่นี้ก็เช่นกัน mm hmm. Begin to know a little bit more about Islam in Brunei and the important role of mosque. In our Islamic culture, mm. so I would like to ask you regarding the golden domes. How many do you think there are? There are on your count. I think bad. 28. Uh, twenty-eight. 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 Yeah. Uh, how about me? A thousand two hundred eighty-four. Thousand two hundred eighty-four. Eighty-four. that's too big. Okay, Azul. Uh, Tahu tak Sultan Brunei yang sekarang ini Sultan yang keberapa? Sultan yang ke Brunei, lah. Oh, yalah. Um, the current ruler, uh, if you know, the current ruler is uh, the number of the uh, yang keberapa ni, Sultan yang keberapa? Uh, Sultan yang ke berapa ni uh, Sultan yang ke berapa? Sultan yang yeah. ke Sultan yang ke dua Sultan dua 29? 29 29 yes so this is the 29 ruler of brunei mm -hmm. so the dome there are 29 it symbolizes the 29 ruler of brunei so there are 29 domes golden domes and the, the answer Pumon. is 29 Oh, uh, oh yes. 28 28 <laughs> so our next mission your next mission is you have to open the lips oh. of the next oh, okay. and it, it will tell you about the mission please okay, okay there are my this one, this one. Yes. Yes. we are outside the royal regalia or the Bungunan Alat Kabasaran Di Raja. And you will see inside later on all the historical facts about our ruler from the beginning, third centuries until the present ruler. So if we want to learn more about that according to your mission, I will take you now inside and meet someone who will then tell you everything about what is inside. Bukanan alat, alat, alat kebasaran raja ini diresmikan oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia Perduka Seri Beginda Sultan dan Yang Deputan Negara Bunda Darussalam pada 30 September 1992. เดี๋ยวก็คือว่าวันที่30เซปเทมเบอร์1992เนเป็นวันที่จัดทําที่นี่มาก็คือเพื่อแสดงเครื่องใช้หรือว่าเครื่องในพระราชพิธีต่างๆของกษัตริย์ที่นี่รวมถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับกษัตริย์ adalah muungan di r a r j a Royal c h a r i o t untuk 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 semasa perpuspaan ke bawah dulu yang Maha mulia So 40 orang 20 orang di depan dan 20 orang di belakang อันนี้เป็นเหมือนกับรถทรงเป็นเหมือนกับพระราชาเนี่ยจะทรงทรงนั่งรถในพระราชกรมีพระชุพิศิต่างๆแต่ว่าจะมีแต่มันจะไม่มีรถรากจะเป็นคนราชแทนเป็นทหารออ๋เป็นทหารที่ ทั้งหมดข้างหน้า20คนแล้วก็ข้างหลังอีก20คนเนี่ยจะมีที่จับถ้าเราสังเกตดีๆจะเป็นที่จับ This is the the one you see there in Malawi c a l l it Changka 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 this is a type of weapon yeah ancient weapon for the king in the old days So this is will be carried in front of the chariot mm. and the chariot will follow behind. Mm. Ikut di belakang. Ada uh, ada dua orang lah uh, tu, Pate dua orang. dan Damong namanya. Bekolit Pate and, and Damong. Damong. Ya. Oh,มี 2 ya. Jadi, tem Pate Damong. Ituมี 2 2อ่า,มี2 2 weapon. Yang di depan. Yang ini adalah Sinipit dan kaming dibawa oleh 50 orang. Ya, yang sebelah kiri dan kanan. di depan juga. ภาษีกี่ลี้การนั้นแบบว่าสมมุติว่าที่โมเดลเรา25 25อ่า25 25ให้ข้างของขบวนเออก็คือข้างข้างของขบวนเนี่ยจะมีจะมีคนที่ถือธงแล้วก็โล่อยู่ฝั่งละ25ควารักขาเออคอยอารักขารวมก็เกือบ50คนก็มีธงแล้วก็ถือโล่เนี่ย25ฝั่งซ้าย25ฝั่งขวา25เป็นเหมือนกับสร้างความยิ่งใหญ่ประการตาให้กับขบวนในพิธีการครต่อไป คือเท่าที่ผมดูนวดลายการแกะสลักของทางบรูไนแล้วเนี่ยมันจะออกไปทางรู้สึกจะมีแบบทางจีนนิดหนึ่งว่าถ้า,าทำตะกินเข้ามามีส่วนผสมคือของบ้านเรานี่จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นลายกระหนกส่วนใหญท่ที่เรานิยมกันแต่พอม,มาดูทางนี้อาจจะมีส่วนผสมของเป็นเอเชียอ่านี่จะเป็นน้ารทองอย่างที่เราได้สังเกต แล้วก็ตรงนี้ที่คุณกิ๊ฟบอกเมื่อกี้คืออันนี้จะเป็นเงินเป็นซินเวอร,วอร์แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของทองแดง so this will be used during the special occasion like uh, if you bestowed with uh, uh, titles by His Majesty so you go to the palace in front of the uh, important persons guests and then His His Majesty will give you the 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 titles, and then these are the people who will uh, accompany you left and right. So they walk around the town. Yeah. People were lining up along yeah. the road. No, no. I was there. I was very young. <laughs> yes. Yeah. Yes. I was <laughs> too, too many people. Yeah. Too, too many, many people. Yeah. right? <laughs> วันน <Vander> ั้นเนี่ยคือประชาชนสองข้างทางคงจะเยอะมากคงจะเป็นแสนเลือนหมื่นเลือนแสนแล้วก็มีพระมหากษัตริย์รวมถึงริ้วขบวนที่ตกแต่งสวยงามรวมถึงอุปกรณ์อาวุธต่างๆทหารที่มาคอยอารักขามันก็จะเป็นภาพที่ที่ผมว่าน่าวนนิหาไม่ได้นะ Our king you know he loves his s u b j e c t very much the people who have no land who have no houses so because his Majesty wants his people Every subject to have house, so His Majesty wants to make sure that every Bruneian in in Brunei uh, are not poor. So the government is trying very hard to improve the economy. So that's why every year His Majesty uh, will do his best to try to help the poor. Everyone. And, uh, yeah, every year every special occasions mm -hmm. and that's why and his majesty also uh, likes to visit his subject every friday most prayer he will go every mosque or, uh, around the country and then meet his people after the prayer and that's why people love him very much and also his majesty sometimes he go and visit the villages without informing anybody anybody he just want to see his subject how they are mm -hmm. yes and this is the good thing about his Majesty's and that's why the people the subject really love him very much mm -hmm. that's why brunei are united because of his majesty's uh, love to his people mm -hmm. yeah, this is the market market oh. what is this name this market the name of the market is kienge market kienge yeah. Hey. So, are you ready for your third mission? If you want to know your third mission You have to talk to someone So I have somebody who calls call you now And you answer his call Oh. Mm. Hello, assalamualaikum uh, I'm from Bangkalong to uh, ask you to choose a Yeah Yeah, yeah Amburong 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 or Ambera Amburong <laughs> Ambe Amburong Am, Amburong this is not Ambera right uh, Amburong <laughs> Amburong Amburong This is Amburong er uh. cocot Amburong Oke okay, oke okay, kita cap cap Amburong Amburong tampuyak Tampuyak Yang dua apa Tampuyak Tampu... Tampuyak kok tim tam Thai Tampuyak oke uh, tampuyak tampu, tampu tampu Ah okay, tampuyak uh, tampu uh, tampu Tiga uh, Binjai Binjai bin Tiga Binjai Lada merah. Oh, lada, merah. Dalam oh, yeah. lada merah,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  oh ya. Lada merah. Nomor lima belacan, lima belacan, lima belancar, lima belacan, ber. belacan, lima belacan, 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 Ya. belacan, belacan, Oh, belacan, Nomor belacan, Asik. belacan, limau limau. kasturi. limau. Oke, okay, dia sayur pakis. Sayur, uh, yes. Apa? Sayur pakis. Uh, sayur uh, pakis. Uh, itu campurannya tidak panas. Saya sediakan saja. Okay. Ini sulayang. Ini sulayang. You know roughly what is your next mis next mission? Can you guess? This, this your stuff? next mission, yes? Um, tampu. <laughs> food, something. Oh, something I don't food. Oke, okay. you open your next leaf. This one? Yes. Oh, um, parakit papaya ini. Mission? ทำอาหารเหรอผมว่าต้องเป็นนี่มีกล้วยด้วยต้องเป็นกมูสเต๊หมูสเต๊ตนีกล้วยทอดมีกล้วยมีแป้งกล้วยทอดโอเค I tell you now Your next mission is to prepare a traditional food for Brunei Traditional food? Yes. Um, of Brunei? Uh? Yes, this mm. is the traditional food. Now these are the ingredients you have to find here in the market. Mm. Which you have to buy Close, now. close already. This close. is still open. Close, close. Okay. <laughs> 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 okay, let's go. Let's go. Yes. amburong. amburong. Yes to do not to do. Can you help me? Can you help? Uh I want I want to buy amburong. What? Apa wandulung? ambulung? Ambulung. Ah, apa? Ah, tep ah, ni ambulung. Lah. Ah, apa? Oh, ini ambulung. Kepes enggak? Apa? Ambuat buat ambulung dari apa? Ini daripada Ya. Ini daripada pohon rambia. Ah, Rumbia. Rambia. Daripada pohon ya rambia. Jadi di proses ah. the water becomes uh, white and poured into a powder and called with sago. This white powder, is sago. Ya. Yeah. powder. s a พอ This is the real อ m b u r o n g r ม g h t Yes. ต่อไปต่อไปเป็นตำปุยัดตำปูยัดมาที่นี่ได้ได้ทุกอย่างร้านนี้มีหมดเลยร้านนี้หดเลยว่ว่าี่มะมวี่เปออปเปอร์ดูเรียนโอ้ยดูเรียนคุณจิ๊บลองคุณคุณไหมคำว่าดูเรียนคุณคุณไหมดูเรียนคุณคุณไหม่แต่นี่มันนี่นะตำปูยตำปุยะ Tabuyat uh. -huh. is durian. Tabuyat is durian. Papai Ben Binjai. Binjai. <laughs> Di Binjai ya? Huh? Ah, Awan duri Binjai. Binjai. What? what is it? <laughs> Ini apa nih? Ini buah special local fruit, a sour fruit. Sour fruit, so they call it Binjai. It's a name of a fruit in pol Brunei. Pun ngan lah yeah. pun. Buah sour. Sour, ya? Yeah, sour fruit. Look sour. Sometimes it is sweet and sour. เอาไปทำอาหารเนอกินเนี้ย Excuse me do you have l a d e r mela La d e ladder mela how how much this one one dollar bang r o s h a n bang r o s h a n มาเป็นก้อนนอะไรอะลองดูเป็อะไรอะอ a d y u e m a l ริมากรสตุรีออกเสียงถูกปะถูกถูกถูรมอารสตุรีรด i are you sure ริมาสตุรีเราเหลืออันสุดท้ายเป็นยัเก็ตยุยุยปัเก็ตยปัเก็ตยปัเก็ต yes oh <Yeah. S 3> thank you ก t o y look like ของวาู้เลยะไยูปาเกสดูคล้ายๆต้นหอมมากต้นหอมต้นไอที่ะล Tomorrow Tomorrow Oh c h o p having ไยูยู Hey ไ a ยูปาเกส It's not p a c k a s ยาเส We cannot find ไซยูปาเกส You package. Uh, uh, never mind. Uh, sayur package in the evening they don't sell it anymore because always in the morning. Yeah. If mm. you want to buy Sayur pakis, you must come to this market in the morning. In the morning. But never mind, uh, I will take you to the woman that call you this evening. If you buy the correct things, you're very lucky, then you can eat. Uh -huh. Aha. Yeah. Uh huh But if you buy the wrong thing, unfortunately you will not eat. We think it's correct. อาหารที่เราซื้อมาวัตถุดิบที่เราซื้อมาท bon ั้งหมดทั oh ้งมวลเนี oh ่ย oh. มันจะมาทําอาหารรายการนี่เหรอผมก็ชักไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอโตอนนี้เราปั่นละโอ้ยไม่เคยคิดไม่เคยปันมากินเลยแปลกๆบูหนเนาะก็หรอเกืออ่า